เชียงรุ่งนั่นเหรอ ตอนแถวสิบสองปัญญาเหรอ
สิบสองปันนา
สิบสองปันนา
ไม่ได้พูดว่าอะไรอ่ะ
สิบสองปัญญา
สิบสองปัญญา
ฉันบอกสิบสองปันนา
อีบอก
ปัญญ
ฉันได้ยินสิบสอง
เราปัญญา
า
ฉันพูดว่าสิบสองปันนา
ปัญญา
ถามคุณพี่สิคุณพี่เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะฮะ
กอเทปดู
สิบสองปันนาถูกปะ
สิบสองปัญญาคุณพี่เขาพูด
ก็พูดว่าปัญญา
ใช่
เห็นไหมล่ะ
ไม่คุณพี่บอกที่ถูกอะคือปันนา
ว่าเออ
ก็ฉันพูดว่าสิบสองปันนากอเทปดูเลยอ่ะ
โอเคกอเลย
เดี๋ยวนี้เลยอ่ะ
โกหกขอให้ไม่ได้อีกตลอดชีวิต
ได้ อีพี่ตั้มเปิดเปิดเดี๋ยวนี้
ต้อมอะไรเขาชื่อโอ
อะไรอะไรเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยเต้กับโน้ตหล่อนยังพูดผิดเลย
พี่ผิดด้วย
อีพี่ออเปิดสิ ปันนามันไม่ได้ปัญญาเอาใหม่สิมันไม่ใช่ว่าปัญญาแบบปัญญาดิแล่นกวนมันแบบ
โนปัญญา
ปัญญาจริงๆ
หล่อนเรียนภาษาไทยมาหล่อนต้องเข้าใจฉันไม่
เขาไม่ไม่ไม่
ฉันไม่ได้ทำพูด
ฉันรู้
แต่ก็
ผิดว่า
ฉัน
เลยตลก
ปัญญ
รู้ว่าหล่
ดีว่าทำไม
า
อนหมายความว่าอะไรแต่หล่อนพูดผิดเราก็ต้องยอมรับว่าพูดผิด
ฉันไม่ได้พูดผิด มันเป็นความคลาดเคลื่อนในการออกถ้ามันจะเป็นไปได้นะคือตัวเหนอะเนี่ย
ฉัน
ก็คลาดเคลื่อนก็คือผิดไง
ฟังก่อนสิอย่างหล่อนไม่ได้ฟังก่อน
แล้วสรุปพูดว่า
ก็
ฉันพูดว่าปันนาแต่ว่าลิ้นฉันมันอาจจะไปติดตรง
ปัญญา
ถ้าไปฟังดู
ติดอะมันจะออกเสียงว่ายังไง
เดี๋ยวนะ
ยา
ให้คุณผู้ชมดูแป๊บนึงนะ
ยาแล้วเสียงมันออกจมูก
มีความรู้สึกเราเป็นนักข่าวที่สัมภาษณ์นักร้องว่าทำจมูกมาหรือเปล่าคะคือทำมาแล้วแล้วบอกไม่ทำแล้วก็นี่ดูคุณพี่ดูสิคุณพี่ไม่ได้ทำบิดโชว์
สั่งได้